ปลานะคะ นวดดีๆค่ะ นวดดีๆค่ะ ให้คุ้มค่าปลานะคะ วันนี้ปลากี่ตัวแล้ว ให้คุ้มนะคะ เน้นเน้นตรงนั้นเน้นเลย ตรงนั้นเน้นเลย เออ เน้น เน้นเลยค่ะ เน้นเลยค่ะ วันนี้กินปลาไปกี่ตัวคะคนสวย คนหล่อกินปลาไปกี่ตัว นวดให้ดี นวดให้ดี นวดดีๆค่ะ นวดดีๆนะคะ นวดดีๆค่ะ นวดดีๆค่ะ นี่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  นี่ดีๆค่ะ ดีๆค่ะ นี่ นี่ นี่